สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันอังคารทุกๆท่านค่ะ สัปดาห์นี้เปิดคำทำนายไพ่ระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 กันยายนนะคะ ไพ่ยิปซีสัปดาห์นี้ในเรื่องทั่วไปค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ขึ้นไพ่สี่เหรียญนะคะ เป็นสัปดาห์ที่คุณจะระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายมากเป็นพิเศษค่ะ ช่วงนี้จะมีการคิดคำนวณก่อนตัดสินใจทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าในเรื่องใดๆก็ตาม รอบคอบมากขึ้นค่ะ ส่วนการเงินเป็นไพ่เดทค่ะ ในทางการเงินจะหมายความว่าคุณมีรายจ่ายมากนะคะ ค่อนข้างเครียดกับรายรับที่ไม่ได้ตามเป้า แต่ว่าตัวรายจ่ายเนี่ยเรียงหน้าเข้ามาเลยนะคะ มีทั้งหนี้สินแล้วก็เรื่องให้ต้องเสียเงินตลอด มีเรื่องเสียเงินเสียทอง บางท่านตอนนี้อาจจะพิจารณาหาของเก่าของเก็บนะคะ ของสะสมต่างๆเอาไปขายก่อน เพื่อนำเงินมาหมุนเวียนก่อนค่ะ ในเรื่องการงานเป็นไพ่ Justice ค่ะ ช่วงนี้การทำงานต้องละเอียดรอบคอบมากๆเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ การลงนาม การเซ็นสัญญานะคะ อาจจะมีเข้ามาในช่วงสัปดาห์นี้ จะมีการทำข้อตกลงนะคะ ให้ทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบ และปัญหาต่างๆจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ไพ่สุขภาพนั้นขึ้นไพ่ฤาษีนะคะ ให้ระวังปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับช่องท้อง ลำไส้ แล้วก็ปัญหาด้านสายตาด้วยค่ะ มาถึงเรื่องความรักนะคะ ความรักนั้นเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะ คนโสดก็มีเกณฑ์เจอคนที่ชอบ คนที่ใช่นะคะ จะได้มีโอกาสพูดคุย มีโอกาสสานสัมพันธ์ต่อไปในอนาคต ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมีความสุขนะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟน ความรักราบรื่นค่ะ มีความสุข แล้วก็สุดแสนจะโรแมนติกด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ก้าวไปข้างหน้า มีอนาคตร่วมกันดีค่ะ